สวัสดีค่ะทุกคนพบกันอีกแล้วนะคะใน YouTube นะ เรามาแจ้งก่อนเลย อันนี้นะคะจะเป็นกล่องสุ่มราคา หนึ่งร้อย บาทนะคะ จากแคมเปญ Shopee สามจุดสาม นะคะ ซึ่งเราทำแค่ ยี่สิบห้า กล่องนะคะ แล้วก็จำกัดการซื้อแค่คนละ หนึ่ง กล่องนะคะ ก็นี่นะ ของที่ได้ข้างในมีอะไรบ้าง คือได้ตามนี้เลยนะคะ อันนี้คือ ยี่สิบห้า กล่อง ขาดกล่องนี้ก็คือเราแพ็คไปแล้วกล่องนึงนะคะ ก็นั่นแหละ ของได้ตามภาพนี้เลยนะคะ เป๊ะๆเลยทุกคนนึกสภาพ อันนี้ สองร้อย กว่าบาท อันนี้ สองร้อย กว่าบาท อันนี้ สองร้อย กว่าบาท อันนี้ราคาเท่าไหร่ทุกคนรู้กันอยู่แล้ว อันนี้เราขายกันชิ้นละ หนึ่งร้อยสามสิบ นะคะ อันนี้นะคะ น้องไข่ชิ้นเดียว เก้าสิบ ป๊อปคอร์นอีกชิ้นละ หนึ่งร้อย รวมเป็น หนึ่งร้อยเก้าสิบ นะคะ bun สองชิ้นนะคะ ไม่ใช่ชิ้นเดียวแล้วเป็นไซส์จัมโบ้นะคะ อันนี้ก็อีก สอง ชิ้นนะคะ ไม่มีต่ำกว่าราคาแน่นอนนะคะ ทุกคน เอ่อ อันนี้ได้เลย ถูกมากๆ ราคานี้คือกล่องละ หนึ่งร้อย บาท อ่า จำกัดการซื้อได้คนละ หนึ่ง กล่องนะคะ สามารถซื้อได้ที่ Shopee Heart for Kris ที่เราขึ้นชื่อไว้ให้ตรงนี้นะคะ สามารถไปซื้อได้เลยนะคะ ตั้งแต่ เอ่อ ตั้งแต่ ตั้งแต่เวลา <laughs> จะบอกยังไงดี ตั้งแต่เวลาเที่ยงคืนของ ขอโทษด้วยค่ะทุกคน ตัวนี้นะคะ สามารถกดสั่งซื้อได้ใน Shopee นะคะ ในวันที่ สาม เดือนมีนาคมปี หกสี่ นะคะ ก็คือปีนี้นะ อ่า ตั้งแต่เวลา แปดโมงเป็นต้นไปนะคะ สามารถสั่งซื้อได้ใน Shopee ของเราเลยนะคะ ตัวนี้ไม่ต้องทักไลน์มาสั่งนะคะ จะเป็นแคมเปญของ Shopee สามจุดสาม เท่านั้นนะคะ ทุกคนคุ้มมากๆนะคะ แล้วก็มีเก็บเงินปลายทางด้วยสำหรับใครที่ไม่สะดวกโอน ก็คือต้องไปเก็บเงินปลายทางใน Shopee นะคะ ก็เป็นประมาณนี้เลยนะคะ สำหรับแคมเปญนะคะ กล่องสุ่ม หนึ่งร้อย บาทได้ของคุ้มมากๆค่ะทุกคนต้องไปตามกันให้ได้นะคะ คุ้มมากจริงๆค่ะ